สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูศัตรูที่สำคัญในการปลูกดอกสร้อยทองค่ะ ดอกสร้อยทองศัตรูที่สำคัญของเขาก็คือโรคเชื้อราใบสนิมค่ะ โรคเชื้อราใบสนิมมักจะเกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาวค่ะ ช่วงหน้าหนาวเขามีอากาศที่หนาวและอากาศแห้ง มีน้ำค้างสลับกันค่ะ ทำให้เกิดเชื้อราใบสนิมได้ง่ายค่ะ เราก็ควรจะมากำจัดเชื้อราใบสนิมค่ะ ถ้าเราไม่กำจัดเชื้อราใบสนิมก็จะทำให้ต้นดอกสร้อยทองไม่ออกดอกค่ะ และจะทำให้ต้นแคะแกนด้วยค่ะ ไม่โตค่ะ เราก็ควรจะมากำจัดเชื้อราค่ะ วิธีกำจัดเชื้อรามีด้วยกัน 4 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 เราควรจะหายาเชื้อรามาฉีดให้เขาค่ะ วิธีที่ 2 เราก็ควรจะรดน้ำก่อน 2 โมงค่ะ หรือก่อนแดดออกค่ะ จะช่วยกำจัดเชื้อราได้ดีค่ะ วิธีที่ 3 เราควรจะปลูกให้ระยะห่างค่ะ ส่วนวิธีที่ 4 เราควรจะนำปูนขาวมาใส่ให้เขาค่ะ ปูนขาวก็จะช่วยกำจัดเชื้อราในดินได้ดีมากๆค่ะ ปูนขาวเราก็ใช้ได้ 2 วิธีค่ะ วิธีแรกเราแช่น้ำแล้วเรากรองเอาแต่น้ำใสๆนำมาฉีดให้เขาค่ะ ส่วนวิธีที่ 2 เราก็โรยและหว่านได้เลยค่ะ ปูนขาวช่วยทำให้ดินร่วนซุยและปรับสภาพดินให้ดินเป็นกรดและเป็นด่าง ถ้าดินเป็นกรดเยอะเกินไป ก็จะทำให้ต้นไม้หรือต้นดอกสร้อยทองที่เราปลูกไม่โตค่ะ ดินอาจจะแข็งเกินไปค่ะ ถ้าดินเป็นกรดเยอะค่ะ เราควรจะนำปูนขาวมาใส่เพื่อกำจัดเชื้อรา และช่วยปรับสภาพดินค่ะ ปูนขาวเขาก็ยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างค่ะ เราจะใส่กับต้นไม้หรือพืชผักก็ได้ค่ะ เขาจะช่วยปรับสภาพดินได้ดีมากค่ะ เมื่อเราโรยปูนขาวเสร็จแล้ว เราก็ควรจะรดน้ำตามลงไปเลยค่ะ เพื่อให้รากเขาดูดซึมปูนขาวค่ะ และจะช่วยกำจัดเชื้อราค่ะ การแก้ไขโรคราสนิมในต้นดอกสร้อยทองก็ทำง่ายค่ะ ถ้าไม่มีเชื้อราใบสนิมต้นดอกสร้อยทองเขาก็จะต้นแข็งแรงและจะออกดอกได้ดกมากๆค่ะ เขาจะออกดอกได้เยอะค่ะ ค่ะ โรคราสนิมในดอกสร้อยทองกำจัดไม่ยากค่ะ การแก้ไขปัญหาของเขาก็แก้ไขไม่ยากค่ะ ถ้าทำได้แบบนั้นดอกสร้อยทองจะมีดอกที่สวยค่ะ ค่ะ แปลงนี้เขาไม่เป็นโรคราสนิมค่ะ เขาจะออกดอกได้สวย ออกช่อสวยงามมากๆค่ะ โรคราสนิมก็ปัญหาใหญ่ค่ะ ที่สำคัญในการปลูกดอกสร้อยทองของเราเลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมคลิปนี้ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ